สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม กะลาย้อนช่วงดิ่งลงจุดต่ำสุดของชีวิตหนุ่ม กะลาหรือนายณพสินแสงสุวรรณชื่อเดิมกฤตพจน์แสงสุวรรณและยุทธพงษ์แสงสุวรรณเกิดเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นนักร้องนักแสดงและเป็นอดีตนักร้องนำวงร็อกชื่อดังกะลาหนุ่ม กะลาได้รวบรวมเพื่อนๆเข้าประกวดเวทีประกวดดนตรี Hot Wave Music Award ถึงสองครั้งครั้งที่สองในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบซึ่งวงตกรอบสามสิบวงสุดท้ายและครั้งที่สามเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดวงสามารถเข้ารอบสิบวงสุดท้ายได้จนได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับค่ายจีนี่เรคคอร์ดในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ทำให้หนุ่ม กะลาได้เป็นนักร้องนำของวงและมีผลงานเพลงกับวงกะลามากมายหลายอัลบั้มด้วยกันจนกระทั่งปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดวงกะลาได้ถึงจุดแตกหักด้วยเหตุผลการทำงานไม่ตรงกันโดยหนุ่ม กะลาได้แยกตัวออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวและมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันจนถึงปัจจุบันโดยเพลงที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของหนุ่ม กะลามีมากมายอาทิเช่นนอกคอกหัวกะทิ My Name is กะลาสามัญ Inside Minute Four Share Love Infinity Time to Smile นานเท่านานคำรักที่เธอไม่เคยฟังขอแค่ได้ฝันเขาจะรู้บ้างไหมปล่อยมือฉันอย่าล้อเล่นแล้วแต่ใจเธอไม่มีปาฏิหาริย์แอบพอแล้วสบายดีหรือปล่อยลมตามตะวันอีกนานไหมเป็นต้นตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาหนุ่ม กะลาเป็นศิลปินที่มีผลงานออกมาจำนวนมากทั้งแปดอัลบั้มกับวงกะลารวมถึงอัลบั้มเดี่ยวที่มีชื่อ Time to Smile โดยล่าสุดเขาได้มาร่วมรายการป๋าเต็ดทอล์กของเต็ดยุทธนาบุญอ้อมดีเจและผู้จัดคอนเสิร์ตชื่อดังพร้อมเล่าเรื่องราวชีวิตช่วงหลังวงกะลาแตกในปี สองพันเก้า จนเขาได้ห่างหายจากวงการไปสองปีเต็มหนุ่มได้เผยว่าเขาหายไปจากวงการสองปีและทานเหล้าเป็นหลักโดยที่ไม่ทำงานใดๆเนื่องจากเขาลาออกจากวงแบบไม่ได้คิดว่าทำงานอะไรและเหตุการณ์ตอนนั้นทำให้เขากินเหล้าหนักมากตลอดวันและแทบไม่ได้ทานข้าวเลยซึ่งหลังจากที่ดื่มอย่างหนักหนุ่มก็เริ่มหยุดดื่มและสูบบุหรี่พร้อมทั้งหยุดพูดคุยเรื่องอดีตโดยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้แฟนและแม่ของเขาตัดสินใจชวนหนุ่มไปพบจิตแพทย์หลังจากที่ตอบตกลงเรื่องการไปพบจิตแพทย์หนุ่มก็ได้ทราบว่าตัวเองเริ่มเป็นโรคซึมเศร้าและเริ่มมีอาการดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่พบแพทย์โดยหมอได้บอกเขาว่าคุณรู้ได้ไงว่าคุณไม่มีค่าที่คุณมาเล่าว่าคุณไม่มีงานทำไม่มีค่าจ้างจริงๆแล้วคุณยังมีทางไปนักร้องที่สะสมเพลงมามากขนาดนี้อ่ะคุณเชื่อดิถ้าคุณกลับไปคุณยังมีค่าและจะยังมีคนอยากฟังซึ่งหนุ่มได้เล่าต่อหลังจากนั้นได้สติกลับมาทบทวนก่อนจะตัดสินใจเลิกเหล้าและบุหรี่พร้อมกลับมาทำงานอีกครั้งกับวงกะลายุคสองผ่านการสนับสนุนของนิกวิเชียรเลิกไพศาลผู้บริหารค่ายจินนี่เรคคอร์สซึ่งในช่วงแรกที่กลับเขาก็พบว่าการตอบรับของผู้ฟังนั้นไม่เหมือนเดิมนอกจากชีวิตช่วงที่หายไปจากวงการแล้วหนุ่ม กะลายังเล่าเหตุผลที่เขาแยกทางสองครั้งจากวงกะลารวมถึงการเรียนการแสดงที่ช่วยปลดล็อกปมในใจจนเขาสามารถเป็นศิลปินเดี่ยวเต็มตัวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ทเวนตี้โฟร์ ที วี ขอบคุณครับ